สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูนาพาไปดูค่ะ มาดูรถเฟอร์นิเจอร์นะคะ มาส่งยูทูบเบอร์ค่ะผู้ใหญ่ใจดีมาให้พี่แอนผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้พี่แอนกับเสือพาไป ไปหนึ่งคันรถเลยเผื่อเราจะหล่นที่หน้าบ้านเราบ้าง เอาหนึ่งคันรถเลยนะคะ จะหล่นที่หน้าบ้านเราไหม ลงบ้านใครลงบ้านใครตรงนั้น บ้านแม่หวังเหรอ ลงบ้านแม่หวังเหรอ ลงบ้านโกโกไลท์ โอ้ยโกโกไลท์คือโชคดีแต่ว่าได้สองรอบแล้ว สองรอบสามรอบแล้ว อ๋อลงบ้านโกโกไลท์นะคะ เอา รอพี่โกโกไลท์ก่อนนะคะตอนนี้ เดี๋ยวก็มาบ้านแอนค่ะ กับบ้านพี่เสือนะคะ บ้านเสือก็ได้สองรอบบ้านแอนก็สองรอบ
เสื้อผ้าใช่ไหมนี่ ตู้เสื้อผ้าค่ะพี่พอลลี่ตู้เสื้อผ้าค่ะ
มาแล้วนะของมา
เสือว่ายังไง
พอดีเลยไม่มีตู้เสื้อผ้าตอนนี้
เหรอ โอ้พี่เสือไม่มีตู้เสื้อผ้าเหรอ
ห้อยห้อยห้อยนะครับ
แขวนแขวนห้อยห้อยไปก่อน
เป็นราวเป็นราวอยู่นะฮะ ของมาถึงแล้ว
โอเคดีใจด้วยนะคะเสืออยากได้ตู้เสื้อผ้าพอดี
อยากใจดีนะฮะ
อ๋อนมเปรี้ยว
รู้สึกจะมีหลายคนหลายช่องได้ในวันนี้นะครับผม
จะไปเอาไหมพี่ต้อ
ผมให้ใครบ้างมาดูมาดู
จะไปเอาของเจ้ากับมี่ ของเจ้าของคอย
ฮะผ้าห่มมานาด้วยเหรอ
ฮะ
อ้าว
คุณมานาคุณมานา
ด้วยมานาอึ้งเลย โอ้ยมานาอึ้งเลย
โอ้ยเจ้านี่จะไปเฮ็ดอีหยังอยู่
อันนี้ของพี่หนูนาบอก
ค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ผ้าห่ม
ขอบคุณค่ะ ได้ผ้าห่มโตโต้นะคะ ขอบคุณค่ะเอานิกกี้ฝากไว้ก่อน
เรียกได้ว่า
ค่ะหน้าหนาวหน้าหนาว
แอนด้วย
ได้กัน
ได้กันทั่วเลยนะคะ
เตียงนอนด้วยของแอน
โอ้ ได้ผ้าห่ม
คอยไปไหนเนี่ยลูกคอย
ของแม่หนูนาได้ผ้าห่มนะคะ ได้ผ้าห่ม
โอเคเดี๋ยวไปมอบพร้อมกันสีชมพู รับอันนี้ก่อน รับอันนี้ก่อน
ก็ได้สีชมพูครับ
โอ้ยได้สาวมานอนด้วยเลยนะคนนึงได้สาวมานอนคนนึง
แถม
แถมสาวมานอนคนนึง
แถวสาวหนึ่งคน
ได้ด้วย
รถเจาะรถไทยเอาออกเด้อ ใช่ใช่เดี๋ยวเขาไปลงของ
เพชรบูรณ์อย่างนี้ เพชรบูรณ์ครับแมงกะพรุนครับ
แมงกะพรุนถอยเดี๋ยวนี้ เร็วเสือได้ผ้าห่มด้วยนะหนึ่งผืนนะฮะ ที่นอนช่างพง
ไอ้สีน้ำตาลข้างล่างอะคืออะไรอะที่นอน
มีของช่างพงเตียงนอน
ตูมตามด้วย
โอ้โต๊ะตุ้มตามโต๊ะโซฟาตุ้มตาม
มานั่งใช่ไหมมานั่งแบบ
จ้ามาน้ำหมาขอแบบของแมงทับพลู นิกกี้ นิกกี้ กี้มาเล่นกับน้องเหรอนิกกี้ นิกกี้มาเล่นกับน้อง นี่ครับพี่นิกพี่นิก พี่นิกครับพี่นิกมาเล่นกับนมเปรี้ยวครับแต่ว่า นมเปรี้ยวมัวติดกระดูกอยู่นะครับ นี่นมเปรี้ยวติดกระดูกอยู่นะครับยังไม่ค่อยสนพี่นิกเท่าไหร่นะครับ ติดกระดูกอยู่เลยไม่สนพี่นิกครับผม ทางโน้นก็แจกข้าวแจกของกันนะคะ มีหลายเจ้านะคะมาหนึ่งคันรถแต่ว่ามีหลายเจ้าเนาะ โอ้โหขอบพระคุณค่ะนะคะที่รับชมในช่องนมเปรี้ยวกกอกนะคะนมเปรี้ยวเป็นหมานั่งเฝ้าอยู่ตรงนี้นะคะขอบคุณคุณโสพลค่ะคุณช้างน้อยนะคะคุณแอดพี่ปัดคุณแอดพี่ช้างน้อยนะคะขอบพระคุณค่ะทางช่องพี่หนูนาด้วยนะคะแม่หนูนาพาไปดูนะคะได้ผ้าห่มค่ะคุณพันนีพันนีสวัสดีค่ะ คุณอนงศรีรัตนาศิริกุลสวัสดีค่ะคุณอนงศรีรัตนาศิริกุลนะคะคุณธนพรนมเปรี้ยวนะคะ สุดหล่อพี่นิกด้วยสุดเท่นะคะโอ้ติดด่านอยู่ค่ะนะคะด่านดูเปิดด่านนะคะเปิดด่านจ่ายค่าด่านเรียบร้อยแล้วนะคะมาชู
โน่นนั่นได้แล้วโน่นกระดูก
นี่น้องม้าน้องม้า
อันนี้นะของไอ้เป๋มันเมื่อเช้านี่มันแค่อยู่ไปเอามันมาแล้วไอ้เป๋มันแค่
ได้ผ้าห่มค่ะ กระดูกกันแล้วคะป้าซอ
เป๋ของไอ้เป๋มัน
กระดูกใช่ไหม
กระดูกของไอ้เป๋มันให้นี่มันแค่
เหรอกระดูกพี่เป๊นมเปรี้ยวไปเอาแล้ว
เพราะว่ามันกินได้แค่เนื้อแค่นั้นเองไอ้นี่น่ะ นอกนั้นก็อันนี้เอาไปกินแทน
ก็แทะกระดูกไม่ได้โอ้ที่ป้าทอต้มเมื่อคืนนี่เหรอ
เออ
กระดูกที่ป้าซอต้มเมื่อคืนนะคะเห็นป้าซอต้มอยู่นะ
ต้มมาไว้ให้หมา
เอาปะ เอาที่ชุบตุ้มตามอยู่ไหมตุ้มตามไม่อยู่
ค่ะ
ตุ้มตามไม่อยู่โหเห็นพี่เฟื่องทำความสะอาดบ้านนึกว่าพี่เฟื่องได้
ไม่ได้หรอกค่ะ เราไม่มีซีค่ะ
ดีใจนะญาติดิง ลุ้นลุ้นลุ้น นะโซฟาเป็นของตุ้มตามนะคะโซฟาแบบบ้านแมงทับพลู ที่นอนใหญ่เป็นของใครเนาะตู้ข้างบนเป็นที่เป็นตู้เสื้อผ้าอยู่ข้างบนเหรือตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าเป็นของเสือเสืออยากได้ตู้เสื้อผ้า นมเปรี้ยวก็แทะกระดูกใหญ่เลยนะคะ นี่นมเปรี้ยวแทะกระดูกไม่สนพี่นิกเลยนะคะนมเปรี้ยว
ตู้เสื้อผ้าของเสือพาไป
อืม
ที่นอนนี่ของ
อันนี้ตู้เสื้อผ้า
ของช่าง
ของช่างพงเหรอ
แล้วก็ไอ้นี่ของแอน
เตียงของแอน
นี่ตู้ของช่างพง
อันนี้เตียง5 ฟุตนะ
ที่นอน
อันนี้ตู้เสื้อผ้าเสือเป็นลายกุหลาบลายดอกไม้ผ้าห่มก็ลายดอกไม้นะคะ ไปห้องพี่เสือกัน ไปห้องพี่เสือกัน ไปแล้วนะคะอันนี้ที่นอนไอ้ตู้เสื้อผ้าน้องเสือพาไปนะคะ ตู้เสื้อผ้าพี่เสือ ไปแล้วเอาเข้าหลังบ้าน โอ้โหเข้าหลังบ้านกันนะคะ ไปแล้วเข้าหลังบ้านแล้วเรียบร้อยพี่เสือพาไป นะคะพี่เสือเดินนำหน้าเลยนะคะพี่เสือพาไป เดินนำหน้าไปแล้วเรียบร้อยนะคะ น้องแอะน้องเฟิร์นพี่เฟิร์นก็ได้ผ้าห่ม พี่เฟิร์นได้ผ้าห่มนะครับ
นิกกี้ไหนนิกกี้
นิกกี้มันนิกกี้นิกกี้ยังไม่ได้อะไรนิกกี้รอกระดูกอยู่
ไหนกันบ้านแก แกไม่ได้เหรอ
บ้านพี่นิกได้เยอะแล้วครับ เผื่อขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากเลยนะคะ ไม่ประสงค์ออกนามเนาะ
นกตีรถไปเอาอีกมือไม่น่ะ ก็ได้เป็นคู่มาแต่ว่าไม่ได้โต๊ะแบบนี้
ต่อไปคงเป็นแค่
น้องแคนเฟอร์นิเจอร์นี่แหละ ชุดที่เดิม ชุดเดิมที่เดิมร้านเดิม
3.5 เป็น
น้องแคนเฟอร์นิเจอร์นะคะ
มีผ้าปูที่นอนไหม3.5
มีค่ะ
ตอนนี้มีไหม
ตอนนี้เอามาให้เพิ่นอยู่สินหนึ่งเป็น
เอามาให้ผมก่อนได้ไหม
ตอนนี้หน้าบ้านนมเปรี้ยวนะคะฮือฮากันหนักเลยนะคะ
เดี๋ยวมืออัน นั้นเดี๋ยว
2-3 วันเขามาสั่งไว้เลย
วัน เดี๋ยวจะมาฝากให้ดอกผู้ใดเฮ้ย
ต้นสตูดิโอ
เล็กๆครับกำลังมาหมุนมือเศร้าเลยครับ เตียงดิคนติดตามผมมีครับติดตามไปคนนี้เลย
หันไปหาแล้วแน่หันกล่องไปหาแล้วแน่ฝากติดตามแล้วแน่เนาะ
ฝากติดตามคนนี้ครับติดตามคนนี้ครับ
คือว่าสั่นคือว่าบ่มีคนติดตามสั่น
ยอด sub เลยแสนกว่าแล้ว
นะคะแสน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยฟุตบอลโอ้
ใช่คอยเตะฟุตบอลคือหลังคา
เห็นไหมพี่ต้น
บักลาเฮือนห่าง
ยาเท็จมันเป็นยังไง
ให้พ่อมาส่งให้
โทษทันที
อะไรอะไรอะไรย่าฮันนี่อะไรย่าฮันนี่
เตียงไปแล้วนะคะ เตียงของแอนแฟมิลี่ไปแล้วทางโน้น ทางโน้นขนเตียงไปบ้านแล้วนะคะ ทางโน้นขนเตียงไปบ้านแล้ว ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ ช่องหนูนาพาไปดูค่ะ มาดูจริง ๆ นะคะ มาดูจริง ๆ ค่ะ ตอนนี้ เอา อันนี้ของตุ้มตาม